นะครับกับอนาคตนายกรัฐมนตรีคนที่ 31ว่าจะเป็นใครในอนาคตจะมาจากพรรคการเมืองไหนนะครับแต่ว่าต้องมาเท้าความกันก่อนเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับสถานการณ์การเมืองนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องใช้กระบวนการของสภานั้นโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ล่าสุดนะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีการออกหนังสือด่วนที่สุดนะครับในการนัดประชุมเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่
ครับ
16 สิงหาคมนี้บรรจุวาระการลงมติให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ โดยหนังสือด่วนที่สุดนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าจอนะครับส่งถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภักษ์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เนื้อหาใจความระบุว่าด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งให้ยกเลิกการนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 16 สิงหาคม 2567 และมีคำสั่งนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นพิเศษวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้น 2 อาคารรัฐสภาจึงขอเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าประชุมตามกำหนดวันและเวลาดังกล่าวข้างต้นครับ
การประชุมครั้งสำคัญนี้นะครับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 โดยผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดที่สำคัญผู้ที่จะได้รับการพิจารณาต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองได้แจ้งไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เท่านั้นโดยเลือกเฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสสในสภาไม่น้อยกว่า 5% ของจำนวนสสทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร 500 คนนั่นก็คือเป็นพรรคที่ต้องมีสส 25 คนขึ้นไปครับ
เสนอกันตั้งแต่ก่อนเลือก ตั้งครั้งที่ผ่านมา
ตั้ง ครับ
นะครับโดยมาดูกันหน่อยนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่แจ้งไว้กับกกต.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 88 ตั้งแต่ช่วงของการเลือกตั้งปี 2566 ล่าสุดนะครับมีอยู่ 7 คนจาก 5 พรรคการเมืองก็คือของพรรคเพื่อไทยนะครับสส 141 คนมีนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายชัยเกษมนิติสิริครับ พรรคภูมิใจไทยมีสสในมือ 71 คนครับนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคพลังประชารัฐครับสสในมือ 40 คน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรครวมไทยสร้างชาติครับสส 36 คนนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้เป็นองคมนตรีครับและสุดท้ายก็คือพรรคประชาธิปัตย์มีสส 25 คนก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ สำหรับการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในสภานั้นต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า1ใน 10 อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
ถ้าจะเสนอ
ครับ
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ก็ 493 คนนะครับ